Welcome to Top and BB Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ไอ้จ้า ขยับนานนานทำไร ว่า
บอส จะทำแบบนี้กับซอไม่ได้นะ
ลงแล้วเห็นไหมส่งกระแสจิตไปเมื่อกี้ลืมเนื้อเลย
ดูหน้าซอ เออดูหน้าซอดูหน้าซอซะก่อน
ไอ้จ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ดูดู
ว่าไงจังไหน หน้าทองในหน่อยยังขาดคนคอยดูแล ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่ เอา ใส่แน่ เอ๊ะ ว่าให้ปล่อย
อืม ดูหน้าซอซะก่อนนะ
การแสดงแหละก็เข้าใจ การแสดงเฉย ลืมนะทั้งคู่ล่าสุด หนูก็ร้องไม่นะ นั่งมอง เราท่อนฮุกนะคะ
แค่อายว่าก็อ่อนแอแลเดินไปได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอ เวลานั้นมาก็อ่อนแอแลเดินไปได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 
เอา
มาก็อ่อนแอแลเดินไปได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อ่อนนั้นมาก็อ่อนแอแลเดินไปได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลาย
มันแห้งบอ ในช่วงนี้หน้าเก๊กจังเลยอะ
แม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิง
โย
ถึกตาถึกใจก็ให้บอกมาอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิงแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิง หากันได้ก็พอกันได้ให้บ่ยอมสิเปไอ้นั้นมาก็อ่อนแอแลโดนปานได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่ไอ้นั้นมาก็อ่อนแอแลโดนปานได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่ไอ้นั้นมาก็อ่อนแอแลโดนปานได้หัวใจสิเพสิเพ
สิเพเอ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 แค่อายนั้นมาก็อ่อนเอเลบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเพเอลาลา เป็นไงถ้าเราอยู่หน้าเวทีคือจะสนุกกว่านี้ <laughs> ว่าทีนะ เราจะไปอยู่ นะคะ เยอะ สู้ๆนะเธอ จำเนื้อไม่ได้ใช่ไหม ซีเพ ซีเพ เอเอ มาออนเอเล ใจซีเพซีเพซีเพเอเอลาลา มาได้ใจซีเพซีเพซีเพเฮเฮลาลาเอ้า <laughs> ร้องไม่เหมือนกัน ให้ดู